สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Poke Saga นะครับก็สำหรับ EP นี้ก็มาต่อกันที่ปั้นไอดีใหม่นะเซิร์ฟ626นะก็อย่ามาดูกันนะครับวันนี้ผมจะทำอะไรบ้างนะก็มาติดตามได้ในคลิปนี้นะครับโอเคผมก็ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็ขอฝากช่องทดลองช่องใหม่นะฮะ Plern Zone เกมมิ่งนะฮะแล้วก็ Plern Zone ยูไนเต็ดนะครับก็ฝากไปกดติดตามให้กำลังใจด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ตามเกมนี้อยู่นะครับรับชมคลิปอื่นกันได้ใน playlist นะครับผม Poke Saga นะฮะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะฮะแล้วก็ในส่วนของ ท้ายคลิปก็มีนะครับแล้วก็ในส่วนของหน้าช่องนะครับก็มีเป็น playlist เหมือนกันนะก็ไปรับชมกันได้นะฮะอ่ะโอเคก็ EP ที่แล้วก็ทำการเชิญ kyogre มาไปที่เรียบร้อยนะก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวนะแล้วก็เป็นตัวแบบธาตุน้ำด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่านะฮะในส่วนของวันนี้นะครับ จริงๆผมก็จะปั้น kyogre เล่นนะครับแล้วก็อ๋อใช่มันมีกิจกรรมฟาร์ม Ice Rose ด้วยนะ อย่าลืมเอา stamina มาฟาร์ม Ice Rose กันนะครับไปแลกฟักทองเยอะเลยนะแต่ว่าโหผมก็เซ็งมากเพราะว่า รอบนี้เปอร์เซ็นต์การ drop Ice Rose มันยากมากนะมันไม่ค่อยออกนะฮะ เนี่ยผมเล่น stamina มา2วันนะครับวัน2วันผมได้ไม่ถึง50อันเลยนะค่อนข้างน้อยนะครับอ่ะโอเค ก็เดี๋ยวมาเล่นพันธไมตรีแชมป์ก่อนนะครับ ก่อนจะเล่นนะครับผมอยู่อันดับที่นะครับ เฮ้ยแวบๆ35นะครับโหตกไปล่วงนะล่วงไปเยอะเลยนะฮะอ่ะโอเคก็ยังติดอันดับอยู่นะครับผม อ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับ โอ้4.9 ล้านนะ เฮ้ยคนนี้เจออีกแล้วเหรอ มาลองดูครับ วันนี้เปิดมาก็เจอคนนี้เลยนะครับผมว่าผมเคยเจอเขาอยู่นะ มาเบาเสียงไปนึง ก็ถ้าเกิดว่าใครเจอผมเล่นก็ทักกันมาบอกกันได้นะ จะได้จดจำชื่อกันไว้นะครับ บางคนเนี่ยอยู่ในกิลด์เดียวกันด้วยซ้ำนะ <laughs> แต่ต้องรายงานตัวนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่รู้ใครบ้างเนาะ เพราะว่าชื่อ ในคอมเมนต์กับชื่อในเกมบางทีคนก็คนละชื่อกันก็มีนะ โอ้โห master 400บ้าเอ้ย <laughs> อีกแล้วนะฮะอันนี้คืออุปสรรคที่ผมเจอทุกวันนะครับ โอ้พลังรวม24ล้านนะครับโอ้ใครจะไปสู้ไหวแล้วครับ ต้องยอมแพ้นะครับสถานการณ์ มันบังคับให้กดยอมแพ้ มันสู้ไม่ไหวจริงๆนะครับ โอเคก็พ่ายแพ้ไปอย่างไม่ต้องคิดเลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็ผ่านไปแล้ว3ครั้งนะครับชนะ1แพ้2นะครับ เอ้ยได้อยู่ป่าวะเฮ้ย1,700,000เหรอโอ้โหเฮ้ย17 ล้านไม่ใช่1,700,000โอ้ดูผิดนะฮะ เขาพลังรวม17 ล้านอยู่หว่าโอ้โหพลังเยอะมากนะครับโอ้มีเรคอซ่าด้วยนะฮะ ยอมไปดิครับยอมรออะไร โอ้โหวันนี้ทั้งวันเพิ่งชนะแค่ครั้งเดียวเองถ้าเกิดเรากดยอมแพ้แล้วก็เป็น4ครั้งนะฮะชนะ1แพ้3นะครับโอ้โหค่อนข้างยับนะฮะ โอ้โหยับเลยครับ อ่ะโอเคแพ้อีกแล้ว นะครับ สงสัยวันนี้จะแต้มหายเยอะ โอเคชนะ1แพ้3ค่อนข้างยับนะฮะ ตอนนี้คะแนนก็ลดลงเหลือ630โอเคครับเดี๋ยวเรามาเล่น ในส่วนของข้ามเซิร์ฟกันเลยแล้วกันนะครับ ผมเห็น เมื่อกี้ผมเห็นระดับเทพเขาแต่ว่า ไม่ได้ร่วมเล่นด้วยกันนะครับ โอเคผมมาเปิดทีมเล่นเองแล้วกัน เมื่อสักครู่ครับก็พันธไมตรีผมจบที่5ครั้งนะตอนเช้าชนะ1แพ้4นะครับจบผมก็จะเลิกเล่นผมแพ้4ครั้งรวดนะครับสถานการณ์ไม่ดีเก็บ5ครั้งไว้เล่นอีกรอบนึงแล้วกันนะฮะ คะแนนหายไปเลยครับตอนนี้ คะแนนเหลือแค่615นะครับโคตรน้อยไอ้610มั้ง โอเคเรามาเล่นพันธไมตรีเล่นข้ามเซิร์ฟดีกว่านะฮะ อย่างข้ามเซิร์ฟใครเจอกันก็ทักทายมาบอกกันได้นะครับ ผมก็จะเล่นยูโนวาเป็นหลักนะสำหรับข้ามเซิร์ฟนะ ถ้าลง PVP ผ่านด่านเนี่ยผมจะเน้นไปทางมิวเกราะนะครับ ข้ามเซิร์ฟเนี่ยต้องให้ยูโนวาเลยนะครับ ยูโนวาเป็นตัวหนึ่งที่โกงมากนะผมว่าเป็นตัว ที่สายฟรี มีได้ทุกคนนะครับผม confirm ได้เลยทุกคนจะมีแน่นอนนะครับในการคุณที่คุณเก็บ500ฟักทองแรกอะไรเงี้ยผมแนะนำให้คุณแลกยูโนวาเป็นตัวที่1นะครับ ไม่สนใจว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบนะแต่ผมแนะนำว่าคุณควรจะแลกยูโนวาเป็นตัวที่1นะครับ อย่างผมเนี่ยเซิร์ฟนี้ผม500ฟักทองแรกผมก็แลกยูโนวามานะครับอุ้ยได้เบอร์รี่มานะ ส่วนมิวทูกรอดถามว่าได้ยังไงมาใช่ไหมผมไม่ได้ใช้ 5,000 เศษชิปแรกนะผมใช้ไม่ใช่ผมใช้ดิมันมีกิจกรรมเมื่อเดือนสิงหาคมปี65นะครับ เมื่อ6เดือนที่แล้วมันมีกิจกรรมแจกเทพผมเลิกมิวทูเกราะอยู่แล้วนะ ก็เป็นตัวที่ผมได้มาจาก ID นี้ด้วยนะครับ ยูโนวาเนี่ยเป็นตัวแรกที่ผมใช้ฟักทองแรกนะฮะ ก็ถือว่าคุ้มค่าจริงๆนะครับ แล้วก็ส่วน500ฟักทองอันที่ครั้งที่2เนี่ยผมไปแลกสติกเกอร์มาสเตอร์มิวทูเกราะนะครับ ตูมโหเรียบร้อยครับ อ่ะสบายไหมผมบอกแล้วมีไอยูโนวาผมมาเถื่อนมาก แต่ในส่วนของยูโนวามาสเตอร์นี่ก็ถ้าสายฟรีก็ไม่ต้องหวังเลยนะครับไม่มีทางได้แน่นอนนะครับมันต้องเติมนะครับ ก็มีหลายตัวเหมือนกันนะครับที่ ผมเองไม่สามารถที่จะทำร่าง master ได้เพราะว่าต้องเติมนะครับมีเยอะมีหลายตัวนะครับเดี๋ยวไว้ว่างๆจะมาไล่เรียงให้ดูกันแล้วกันนะเพราะว่ามันมีหลายตัวเหมือนกันผมไม่ได้ทำ list ไว้นะครับผมแค่ถ้านึกได้ก็จะบอกแล้วกันนะ แต่แน่นอนครับโปเกมอนหลายๆตัวเลยเราสามารถหามาได้จริงๆนะครับระดับมหากาพย์เทพๆเลยนะฮะ ร่าง master เนี่ยถ้าทำได้ก็ทำนะ ถ้าทำได้ก็ทำ อุ้ยหูได้ใบแม็ก16ใบนะฮะเพชร20นะฮะโอเคด่านถัดไปเลยแล้วกันนะครับบานาน่า อ๋อมีคนเล่นอยู่แล้วนะเดี๋ยวเราไปแจมดีกว่านะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ มา นี่เปลี่ยนตัวก่อน ประเด็นคือถ้าจะเล่นนะครับก็ต้องยูโนวาเท่านั้นนะครับด่านพวกนี้นะครับคือมันจะเล่นเร็วๆนะครับผมบอกแค่นี้แหละมันจะไวเพราะว่าโอ้ลืมไปด่านนี้มันไม่ได้แพ้น้ำแข็งนะครับ มันเป็นด่านน้ำแข็งอยู่แล้วนะครับเราใช้ท่า freeze ไม่ได้นะ โอเค แต่ก็ damage แรงอยู่นะครับ อัดกลุ่มได้เลยสบายอู้แล้วเลิฟพัทไม่โดนนะ อุ้ยไปแล้วอาซิอุสโอ้โหไปแล้วหนึ่งครับ ตูมเหลืออโรล่าตัวเดียวนะครับคิวคอน อุ้ยไปแล้วหนึ่งครับเหลือตัวเดียวครับเหลือผมแค่หนึ่งตัวเท่านั้น มาเราก็มาเจอกันหน่อย1 ต่อ 3โอเคเก็บเรียบครับเห็นไหมยูโนวาเถื่อนไหม ยูโนวาผม speed เยอะนะครับ เพราะว่ารีสายฟ้าได้ speed ก่อนนะผมก็เลย ล็อกไว้แล้วก็ยัดใบแม็กไปเลยนะครับมันก็ทำให้ speed ค่อนข้างเร็วนะครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะมากหรอกนะฮะ แต่ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน แต่ว่า damage ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ผมไม่ได้ยัด damage นะ ยัดแค่ speed นะครับ ก็ผมเน้นออก skill เร็วก่อนนะครับเพื่อที่จะทำแช่แข็งนี่แหละนะครับ แล้วมันก็จะง่ายต่อการเล่นของผมด้วย คือพอมันแช่แข็งปุ๊บใช่ไหมมันก็จะมีโอกาสติด critical สูงนะครับ ultimate เนี่ยมันติด cri ค่อนข้างง่ายนะครับเฮ้ยเอาผมไปกดโดนอะไรวะ เอาไปกดโดนใช้เพชรอ่ะเนี่ยเวน อ่ะเดี๋ยวไล่เล่นไปก่อน ด่านไหนเล่นได้เฮ้ยไม่ เอาใหม่ บานาน่าโอโอ เอาเล่นไปยังวะเนี่ยงง <laughs> กดไปกดมางงครับอ่ะสร้างทีมเองก็ได้ครับ ในเมื่อเขาไม่อยู่แล้วนะครับเราก็เล่นเองดีกว่า มา โอเค ตุบเรียบร้อยด่านมังกรด้วยสบายด่านนี้ ด่านมังกรเนี่ยเข้าทางยูโนวาเลยนะครับเพราะว่ามังกรแพ้น้ำแข็งเนาะแพ้ค่อนข้างเยอะนะครับ ดูดิ คีหนักๆเลยนะครับ ultimate เนี่ยคลิหนักๆเลยอุ้ยสีเท่าครับเมื่อกี้ขึ้นไอคอน พลังมันแถบสีเหลืองนะครับก็จะโดนสีเท่านั่นเอง ตับเข้าให้ครับเรียบร้อยโอเคเล็ก2เว็บ ตับเข้าให้ครับไป88แล้ว ตับเข้าให้ครับ เอาไปตับหนึ่ง ตับเข้าให้ครับ <laughs> เฮ้ยไอเวรกรรมเหลือตัวนี้แม่งหลบได้เฉยเลยนี่ไงไม่รอหรอกลูกพี่ ลูกพี่อย่ามาแหยมอันติไปทิ้งตับก็ให้ครับโอ้โหสีเท่าด้วยสีเหลือง เฮ้ยได้เส้นทางเทรนเนอร์มานะครับฝึกฝน โอเค อ่ะไปเดี๋ยวด่านมิลาดดีกว่า ด่านมิราดเราไปแจมเขานะ เฮ้ยเขามีมิวทูเอ้ยไคโอก้านะฮะ มาลองดูครับ เฮ้ยเขาจะมาซับเราปะวะ เขามาซับเราแน่เลยนะครับคนดีอะนะครับเฮ้ยคนนี้รู้งานว่ะ เอายูโนว่าเอ้ยเอาไคโอก้ามาซับยูโนวาได้นะเพราะว่า ไคโอก้าเนี่ยเป็นธาตุ buff น้ำและน้ำแข็งนะ เล่นได้2ทีมผสมกันเลยนะครับโคตรดีนะครับ ในเมื่อคุณยังไม่มีแบ็คไวท์คิวเลมใช่ไหม ยูโนวาก็ต้องพึ่งใบบุญไคโอก้าไปก่อนเพื่อเอาพลังนะครับ ก็ถือว่าจัดได้เหมือนกันนะครับ จัดได้หมดนะฮะผม อุ้ย เอาอาชุดน้ำแข็งมาใส่ก็ได้นะถ้าเกิดจะจัดทีมนะครับ ติดเผาไหม้ไปแล้วเพื่อนเราเอ้ยไม่ใช่ของเราเอ้ยหอมปีกเผาไหม้เรานี่หว่าไม่เกี่ยว ลืมอยู่ดูว่ามันจะเป็นธาตุไฟ ธาตุไฟฟ้าผสมกันนะครับ โหออก skill ช้านะครับผม ไม่ได้ใช่ให้โอกาสเข้าไป นี่ครับโอ้โหยิงพระแสงเลเซอร์มานะครับ นี่เจอ ulti ไป ตับก็ให้ครับ ล่วงไปเลย มา เหลือเลจิไอครับตัวเดียว มาครับด่านถัดไปเมื่อกี้ก็ข้ามไปนะครับ เพราะว่า มันนานมากนะครับแต่ก็ชนะอยู่ ด่านนี้ครับผมมาเจอ ท่านเทพ อะไรวะ monster ใต้ดินนะครับ หรือกราดอนใต้ดินนะฮะ ผมรู้สึกว่ากราดอนใต้ดินอ่ะมันเป็นตัวที่เก่งมากนะฮะ แล้วเราได้ฟรีด้วยนะครับเราแค่สะสมเศษชิปให้ครบ400นะได้จากการเล่นบอสโลกนั่นเองนะฮะตอนนี้ผมก็ได้ประมาณ300ละ ก็ขายหน่อยนึง ก็น่าจะเก็บไปประมาณเดือนนึง ดูดิพลังเขาโคตรเก่งกันปะผมรีวิวไปแล้วนะกราดอนใต้ดินนะฮะก็ไปดูในช่องได้เลยนะครับ แต่ว่าผมรีวิวอีก ID นึงนะครับ ID เซิร์ฟหลักผมนะครับเซิร์ฟที่เล่นมา6ปีที่แล้ว ไอเซิร์ฟ6ปีที่แล้วผมมีโปเกมอนเกือบทุกตัวแหละนะครับ ก็รีวิวไปหลายตัวแล้วนะครับ ดูดิ ตีโคตรแรงเลยนะครับ โคตรเถื่อนเลยมิวทูกรอบผมไม่ได้กระดิกเลย ดูดิ อ่ะได้ละโอ้โหได้ตีทั้งหนึ่งทีโอ้โหได้ตีทีหนึ่งเว้ยยังดีอยู่ <laughs> โอ้โหโคตรเก่งอ่ะ ดูดิ ไอคาราวะให้เขา3ครั้ง เก่งมากเลยกราดอน โอ้โหช่วยเขาเรียกว่าอะไรช่วย มวลมนุษย์ได้เยอะเลยนะครับ ช่วยเทรนเนอร์อย่างเราได้เยอะเลย ก็ว่าไปแล้วนะครับก็ในส่วนของ เกม Pokeland Legends นะทุกอย่างปะที่มันเป็นภาคภาษาอังกฤษอะเซิร์ฟนอกอะน่าเล่นเหมือนกันนะผมดูว่ามันอัปเดตมากกว่าเซิร์ฟไทยนะครับ ก็จะลองไปเล่นอยู่เหมือนกันนะฮะมีน้องๆแนะนำมาให้ไปเล่นเซิร์ฟนอกด้วยนะฮะ โอเค มาครับเดี๋ยวเราไป ฟาร์ม Ice Rose กันบ้างนะฮะ ดูซิว่า 1,200 stamina ผมจะได้กี่อัน โคตรน้อยบอกแค่นี้ ดูดิ6ครั้งยังไม่ออกเลยนะฮะ ได้อย่างยากอะ่ะ โอ้โหดิ10ครั้งได้มาดอกเดียวนะครับ บ้าบอ อย่างที่บอกครับมันออกยากมากรอบนี้นะครับ rate เปอร์เซ็นต์มันค่อนข้างยากจริงๆนะ มาไปลงวุ่นวายกันดีกว่านะครับได้เวลาแล้ว นะครับวุ่นวายเข้าช้าไป1นาทีครับหมดไป4รอบแล้วโคตรไวเลยนะฮะ ก็เพชรเริ่มที่1997นะฮะตีไป 2,000 แล้วกันนะดูซิว่าวันนี้จะได้เพชรเท่าไหร่ ก็ขั้นต่ำก็หวังไว้สัก300นะครับ จาก damage ที่เราทำได้แค่นี้นะครับนิดเดียว อันนี้มันยังไม่ใช่ทีมที่ดีที่สุดนะฮะ โอเคแต่ก็ยังถือว่าได้อยู่นะ เอาไคโอก้านะครับเซเลบีอาซูน้ำแข็งมาลงก็ได้นะเล่นดีเหมือนกันนะครับ โอเคผ่านไปแล้ว5นาทีนะครับ ก็ได้มา50เพชร ผ่านไป10นาทีแล้วนะครับก็ อยู่อันดับ1แล้วนะฮะขึ้นมาอันดับ1แล้ว10นาทีผ่านไป5นาทีสุดท้ายนะครับได้ที่2อยู่นะโอเคอยู่นะครับประมาณนี้ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำการลงวุ่นวายจบแล้วนะครับก็ได้ที่2ไปนะครับก็โอเคอยู่นะครับผมไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับอันดับ1เขาเทพจริงนะครับเขาทำ damage ค่อนข้างแรงนะ โอเคเดี๋ยวเราไปฟาร์ม Ice Rose กันต่อเป็นรอบที่2 <laughs> รอบแรกฟาร์มไม่ออกผมก็หงุดหงิดก็เลยหยุดก่อนนะครับดวงไม่ดี โอเคหลังจากที่เรารับพลังกายมานะครับแล้วก็กดใช้ซื้อพลังกายรอบหนึ่งนะครับ VP 0ซื้อได้1ครั้งนะ ซื้อฟรีได้1ครั้งนะครับซื้อ50เพชรนะผมก็ทำการซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ใช้ฟื้นฟูทรัพยากรนะเสียดายเพชรนะฮะผมดูก่อนแล้วครับเปอร์เซ็นต์การออก ก็กิจกรรมจะหมด17นะฮะผม17ก็จะไม่มีให้ drop Ice Rose แล้วนะครับ ก็ตอนนี้แหละนาทีทองในการแลกฟักทองนั่นเอง มาออกหน่อยแล้วกันวันนี้นะครับ ก็มีน้องๆแนะนำมาให้เล่นด่าน Green Zone ว่ะแต่ว่าผมลองแล้วแม่งก็ไม่ green อ่ะ <laughs> เอ้ยได้เว้ย เอ้ยได้อยู่ เอ้ยได้เว้ยเฮ้ยออกเยอะเหมือนกันนี่หว่า โอเคเดี๋ยวผมแวะมาเก็บแต้มภารกิจสนุกก่อนนะครับผมลืมนะฮะ เมื่อกี้ก็เหมือนเดิมครับก็เก็บไปก็ได้มาส่วนหนึ่งนะครับก็ถือว่าได้น้อยอ่ะนะครับ Ice Rose ไม่ค่อยออกนะครับ เซ็งมากนะครับแบบ stamina จะหมดแล้วอ่ะนะครับ ออกมาไม่ถึง10ชิ้นอ่ะนะครับน้อยมากนะครับ รอบก่อนเนี่ยที่เราฟาร์มของไปแลกฟักทองกิจกรรมฮาโลวีนอ่ะได้มาเป็นร้อยร้อยเกือบ120อันเลยนะ รอบนี้นี่แบบ50อันยังไม่ถึงเลยนะครับคือออกยากมากนะฮะใครออกเยอะก็เม้นมาขิงกันหน่อยแล้วกันนะ หรือว่ามันเป็นเหมือนกันทั้งเซิร์ฟหรือเปล่านะไม่รู้ แต่ว่ารอบนี้ถือว่าได้ item ไปแลกฟักทองค่อนข้างน้อยอะ ไปเอา part ป้ายต่อสู้ดีกว่านะฮะ รู้สึกว่ามันได้ยากมากครับแต่ก็เก็บไว้แหละนะครับมันฟรีนะครับ มันก็เป็นกิจกรรมฟรีๆที่เราสามารถค้นหาได้เพิ่มหน่อยนึงนะเผื่อมันอาจจะช่วยได้บางคนนะครับอีกนิดนึงจะครบ500อะไรเงี้ยอาจจะตรงนี้อาจจะช่วยได้อะไรเงี้ยนะ ก็อย่ามองข้ามแล้วกันนะครับ stamina จริงๆ stamina เราก็ใช้ทุกวันอยู่แล้วนะฮะ เราก็เอาไปทำตรงนี้ดีกว่าเนาะ กิจกรรมอีกแค่วัน2วันก็หมดละ โอเคเดี๋ยวเข้า Union กันหน่อยนึงนะฮะก็ไปเก็บของเก็บอะไรกันหน่อยนึงแล้วกันนะฮะ ไปเขาเรียกว่า ไปกราบไหว้กันหน่อยนึงนะครับ ตกปลานี่ผมก็ไม่ได้เล่นเลยนะโอ้ ช่วงนี้เวลาเล่นเกม Poke Saga ผมมีน้อยมากนะไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับช่วงนี้นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ว่า จะกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็อัพพลังกันก่อนนะครับเดี๋ยวรับของบริจาคไปนึง บริจาคไป แล้วก็อัพไปผมจับ speed นะรอบนี้นะครับ speed อย่างเดียวอะไม่สนใจอย่างอื่นแล้วนะครับผมว่า speed มีความสำคัญต่อการเล่นของผมมากอ้าว416แล้วเหรออันนี้ ก็น่าจะ4,200,000ได้นะ EP นี้ครับเดี๋ยวต้องลองดูอีกทีนึงนะครับว่าจะไหวไหม รับของไปเลยนะครับมา โอเคเรียบร้อยนะครับภารกิจในยูเนียนผมทำให้ได้แหละนะครับไอ้รูปปั้นผมไว้ที่หลังแล้วกัน รูปปั้นเป็นอะไรที่ขี้เกียจนะครับ ขี้เกียจกดมาก อ่ะโอเค160นะครับก็รับของกันไปนะฮะก็ยังมีอีกหลายอย่างนะสู้ข้ามเซิร์ฟสหพันธ์อีกนะฮะก็ยังไม่ได้ลงนะครับ อ่ะสหพันธ์ก็จัดสักหน่อยนึงสักวันละ3รอบขั้นต่ำนะ โอเคโอ้โห นี่ขายแค่100คะแนนอย่างนั้นน่ะ100คะแนนก็สามารถที่จะไปเล่นข้ามขั้นได้แต่ว่าผมดูคนนี้น่าจะเก่งมากโอ้โหจบเลยนะฮะ ไปเจอเขาเลือกผมว่าแล้วเขาต้องเลือกยูโนวามานะครับ ก็ยากที่จะต่อกรอนเนาะ พูดถึง บางคนก็แพ้ทางตลอดอย่างผมอะโอ้โหจบเลยมีอาซูถ้วยกำเนิดด้วยนะครับไม่ธรรมดานะครับ ID นี้นะครับมีอาซูถ้วยกำเนิดด้วยนะครับอ๋อมันต้องใช้ฟักทองแรกเนี่ย500ชิ้นนะ โอเค โอเคครับก็เรียบร้อยแล้วนะฮะเล่นจบไป ตอนนี้ก็ มาฟาร์ม Ice Rose กันต่อเป็นรอบที่3 <laughs> จาก stamina ที่ยังมีอยู่นะครับเมื่อกี้ใช้ไปแค่100กว่าผมดูทรงแล้วมันออกยากนะฮะ อ่ะลองดูแล้วกันนะครับ พลังกายก็รับครบแล้วนะฮะ3เวลาเช้าวันเย็นนะครับซื้ออีก1ครั้งเป็น4โอเค แล้วก็กดโดนัทเพิ่มมานะครับ แม่งเอ้ยโคตรเกลือเลยรอบนี้บอกแค่นี้แหละ เป็นอะไรที่ออกยากมากๆนะครับ ดูดิ ไม่กระดิกเลยบอกแค่นี้นะฮะ โคตรผิดหวังเลยนะครับรอบนี้นะครับอ่ะมาอีกหนึ่ง ออกโคตรยากนะครับ อ่ะโอเคกดไปเลย ทีนึงเอ้ยเอ้าไปโดน ไอ้ นักล่านะครับอ่ะ ไหนๆก็เข้ามาแล้ว สู้ทิ้งไว้หน่อยแล้วกันนะครับ วันนี้เราไม่ได้ตีรังนักล่าเลยเราไม่มี อะไรวะเราไม่มีตั๋วนะครับตั๋ว ลายแทงนะครับ อ่ะโอเคไม่เป็นไรครับ ก็เดี๋ยวไปฟาร์ม Ice Rose กันต่อนะครับ โอ้โหมีรังเจ้าถิ่นด้วย <laughs> โอ้โห อ่ะโอเคไม่เป็นไรนะครับไปฟาร์ม Ice Rose กันต่อนะครับวันนี้เก็บได้190คะแนนเลยนะครับ เก็บมั่งไม่เก็บมั่งนะครับอ่ะ stamina เหลืออยู่355นะครับ ผมจะมาฟาร์มด่านนี้แล้วนะด่านที่เป็น item นะครับ ผมว่ามันน่าจะออกง่ายกว่าปะ ไม่รู้นะ มันโอ้โหถึงจะเสีย stamina มากกว่ามันเดี๋ยวมันได้ตลอดเลยเห็นป่ะดูดิ เฮ้ยโอเคอยู่ อย่างน้อยไม่ได้ ดอกไม้ก็ได้ของแล้ววะ ก็ยังดีกว่าที่เราใช้60 stamina เล่นไป10รอบอะฮะ ยังไม่ได้เลยนะฮะอันนี้ใหญ่ป่ะ24ยังออกบ้างนะครับ อ่ะ โอเค เหลือเท่าไหร่วะเนี่ยเหลือ67เองนะครับก็ อ่ะฟาร์มกันไปนะครับ ออกยากเหลือเกินนะฮะยังไม่ถึง50เลยนะครับ โอ้รอบนี้ค่อนข้างผิดหวังนะครับ ผิดหวังอย่างแรงนะฮะ ไม่เป็นไปตามที่คิดไว้นะครับ โอเค โอ้แถมให้อีกหน่อยนึง อ่ะหมดแล้วครับไม่เหลือละ อ่ะก็พอได้อยู่นะครับ อ่ะ จบแล้วนะครับ ได้มาค่อนข้างน้อยเลยทีเดียว โอเคนะครับ ก็เวลาที่เหลือนะครับ เดี๋ยวอัพพลังกันหน่อยนึงดีกว่านะครับ เพราะว่าเราไม่ได้อัพพลังกันเลยนะครับ ก็ตอนนี้พลังอ่ะมัน อยู่ที่ประมาณ 41416 เนาะ ก็ถือว่าช่วงนี้มันขึ้นยากมากนะฮะ เพราะว่าเราก็ ไม่ได้เล่นแบบละเอียดแบบเล่นทุกด่านมา 2-3 วันแล้วนะครับ ก็ภารกิจเราก็คือต้องปั้น kyogre กัน เอ้าได้ครับ โอเค เหลือแค่146ก้อน กดไปเรื่อยนะ โอ้โห นี่ครับ ผมจบที่ kyogre 5 แถว <laughs> โอเค ก็ขาดแถวบนด้วยผมแล้วเป็นแถวที่ได้ยากมากนะครับ เพราะว่า stat มันเยอะสุดนะครับ อ่ะ ก็ kyogre เนี่ยมันใช้งานได้แล้วนะ ผมเริ่มเอาไปเป็นทีมผสมแล้วนะฮะ จริงๆผมไม่ได้ทีมผสมเลยผมเอาไปเล่นกับยูโนวานะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวรวม item ก่อนนี้ item ที่ได้มาจากการฟาร์มเมื่อกี้นะครับ ฟาร์ม Ice Rose มาแล้วก็ได้อุปกรณ์มายังไม่ได้รวมเลยนะครับ บางชิ้นนี่บวก8บวก9แล้วก็มีนะ ไอเทมโค้ดบวก6นะฮะ อุ้ยบวก8นะฮะผม power scrap นะครับผม ก็ได้เยอะอยู่นะ ยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ย หยดน้ำบวก3นะครับ โอ้ Strike Call นะครับ First Strike Call บวก5นะฮะ Knowledge Gas โอเค บวกเข้าไป อุ้ย Dragon Priest บวก4นะครับ หมดแล้วไม่มีแล้วนะฮะ เกลี้ยงนะครับผม อ่ะ โอเค ก็ สำหรับตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะ Blessing ข้างใน ก็ใส่เป็นต้านคลิ เดี๋ยวขอรวมก่อน ผมได้เหมือนจะได้บวก7มาป่ะวะ นี่ไง ได้บวก7มา1อันนะครับ เห็นปะก็แค่ถอด Blessing ออกก่อนนะ ไอ้ถุงเครื่องเติบโตนะเหมือนถึงจะอัปเกรดได้นั่นเองนะครับผม ก็อาจจะได้ใส่บวก8เดี๋ยวผมว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวพิจารณาก่อนว่าจะใส่บวก7แต่โปเกมอนน้ำตื่นหรือเปล่า หรือจะใส่บวก8ที่ kyogre เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดใส่บวก8บวก7อีกชิ้นหนึ่งจะไม่มีคนใส่นะฮะ โอเค และอีกตัวหนึ่งที่เป็นธาตุน้ำเหมือนกันก็จะไม่ได้พลังไปนะ มาเลยครับ อัพตาแล้วนะครับเสียเวลามากนะครับ มา เอาไปเลยจะ 50,000 แล้วนะครับ ถือว่าน้อยนะ ผมไม่ค่อยได้ให้ความสนใจกับทุกตราเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมว่าในอนาคตผมก็จะอัพตราให้มากกว่านี้นะครับ เพราะว่ามันก็มีส่วนสำคัญในการเล่นบ้างนะครับ อ่ะ อัพ ATK ไปเลยอาจจะ70แล้วครับ ก็จะใส่ Core Skill ได้อีกหนึ่งนะฮะ ก็72ชิ้นแล้วนะครับ นำของกันไปนะครับ เพิ่มพลังกันไปเลยนะครับ นิดๆน้อยๆนะครับ มันก็ไม่ได้เพิ่มเยอะหรอกนะครับ เพราะว่าของมันน้อยนะครับ ไม่ค่อยได้ฟาร์ม นะครับ ไม่ได้ต้องรอหน่อยนึง อ่ะโอเค อ่ะก็ไล่เพิ่มกันไปแล้วกันก็ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ